อืม ทำไมพี่นัตตี้ลืมเธอไว้ที่ปั๊มหรอ
ใช่
คือลงไปเข้าห้องน้ำแล้วก็รถออกไปแล้ว
โทรศัพท์ก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีนะ
แล้วเธอทำไงอ่ะรอเขากลับมารับ
ก็เอาโทรศัพท์ของพนักงานอ่ะ โทรเข้าเบอร์ นัตตี้
บ้าแล้วแม่แซมไม่บอกหรอว่าแบบบิ๊กยังไม่ขึ้นรถ
ที่ทุกคนหลับหมดเลย
อ๋อ ไม่แล้วพี่นัตตี้จะไม่ดูข้างหลังก่อนเหรอ
เธอจะเอามันแล้วเธอบอกว่า ถ้า พี่นัตตี้ตัวได้บอกหนูจะให้พี่นัตตี้หารถให้โอ้โหจะบอกเลยมันจะปล่อยเธอครับไปปั๊มมันเหมือนกัน
ไม่ก่อนเราจะออกเราไม่ดูกระจกหลังกันเหรอว่าคนนั่งครบยัง
ไม่มันมีอันนี้ปิดไงมันปิดคือปิดแบบ
ปิดก็เปิดดูไงว่ามาเออครบกันยังเลย
คือมันเวลานั้นอ่ะคือมันหลับหมดแล้วไม่มีใครลงไปแล้วปกติเวลานี้ก็ไม่มีใครลงมันนอนหมดแล้วไง
ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เหมือนกัน
ที่หนูจะ ถ้านัตตี้มาอยู่ขับรถให้หนูนั้นอันนี้โอ้ย เบลสิงก็จะนอนอยู่ปั๊มน้ำมันจ้ะ
เขาไม่ลืมฉันหรอก เพราะว่าฉันจะบอกเขาว่าพี่นัตตี้หนูเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะพี่นัตตี้รอหนูก่อนนะอย่างนี้ฉันพูดไงแต่เธออาจจะไม่พูดเธออาจจะไม่เข้าเลย
ถ้าเบิ้งรถนัตตี้นะตำนานตลอดเวลาที่แต่ตำนานก็บอก
แล้วก็โทษพนักงานตัวเองลงไปไม่บอกใครหรือเปล่า ถ้าบอกเขาก็ไม่ลืมหรอก
แท้ที่สิ มองเป็นยัยเขาอันนี้บาเขาบอกพนักงานพี่น้องก็งงเอง
ก็จริงอ่ะถ้าเรา
โอ้มันตำนี้คนขับรถเมื่อตำนี้เขาไม่เขาถือทิมไหม
ไม่เราต้องบอกเขาสิว่าเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปรอก่อนแล้วพอขึ้นรถก็บอกว่าโอเคมาแล้วค่ะไปได้เลยค่ะอ้าวฉันพูดนะเวลาฉันไปต่างจังหวัดฉันบอกตลอด ฉันพูด
มันก็มีคนแบบว่าจะไปขี่เด้อจะไปเหี่ยวเด้อไม่ มันก็ต้องเปิดเบิงบอลคนขับรถ
ไม่แต่ว่าทุกวันนี้ฉันก็พูดแบบว่าเดี๋ยวหนูลงไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะมาแล้วค่ะออกได้เลยค่ะนี่ฉันพูดตลอด
ชนะซา
<laughs>
ไอเราชนะซาพี่น้อง
เห็นปะเบนพูดถูก
กินน้ำน้ำกินไหน
ใช่ถ้าหนูไม่ชนะหนูก็พูดทั้งคืนแหละไม่จบ
เป็นขวดก็ได้ แกะยี่ห้อด้วยนะ ถ้าเป็นดาราเขาไม่กินน้ำมียี่ห้อ
เดี๋ยวนี้บอสเป็นดาราบ่อยเนาะเป็นมากกว่าเบสคำสิงห์
เป็นดาราก็ ต้องอันนี้ ต้องใช้แก้วสีดำ
เออเดี๋ยวนี้เป็นดารานะแบบเดี๋ยวนี้บอกค่าตรงค่าตัว ผ่านไลฟ์นะแบบอัพค่าตัวแล้วอย่างเงี้ย ดาราสุด
ไม่ได้นะ
ๆดาราค่าตัวแพงมาก
สุดๆ
ค่าตัวแพงกว่าดาราอีกเธอ
จริงเหรอ เรามาค่าตัวชั่วโมงละ100
จริง
200เอง
แหมเราก็ก๊อปก๊อปกันแหละเธอคิดเท่าไหร่อะเอาด้วย
อะไรนะ
เราก็ก๊อปค่าตัวกันนั่นแหละเธอคิดเท่าไหร่ฉันคิดเท่าไหร่เอาด้วยกัน
จ้างงานคู่ได้นะครับบอกเลยห้างแตกแน่นอนคนมาตีกัน
จ้างงานคู่ได้ค่ะ
อยากเห็น feel ห้างแตกจังเลยทุกคนคนเขาไปตีเขาไปรุมตี
ต้องไปต่างจังหวัดบ้าห้างแตกอะ ในกรุงเทพมัน
บอส
คนมันไม่ค่อยเห็นลา
นี่นะสดวันนี้หน้าสด no makeup น้องวันนี้เนาะทุกคนไม่ได้แต่งหน้า
เหมือนในกรุงเทพคนไม่เห่อะนะ
กูกับร่องเบิงเหลียวกรุงเทพ
จริงเหรอเรามีแฟนคลับกรุงเทพด้วยเหรอ
เอา เธอถ้าเบิงโหลดวันที่จะไปขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ที่ฟิวเจอร์อ่ะเธอดูเตรียมตัวดูว่าคนจะเยอะหรือไม่เยอะ อันนี้
หรอ
อาร์ตบาร์เข้าหนมีใครขับที่กรุงเทพได้ไหมนะแรงมากจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราทั้งคู่ไม่ได้ว่าเธอหมายถึงเราทั้งคู่
ก็มี
เพราะว่าเนี่ยเวลาอยู่กรุงเทพสมมติเดินห้างเงี้ยก็ไม่ได้มีใครแบบ รู้จักแบบขอถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบไปต่างจังหวัดอะมีเยอะกว่ายังไง
หรอไม่รู้นะนี่เป็นที่ไหนเขาถ่ายกับทุกที่อ่ะ
อุ้ยตายแล้ว แพ้แล้วหนูแพ้บิ๊กแล้วทุกคนไม่มีใครขอถ่ายรูปเลยอะ
เดี๋ยวก็ลองดูนะน้องลองดูคำดังของพี่นะน้อง วันที่20เท่าไหร่วะ
ดังไม่ถึงอะดังไม่ถึงบิ๊กอะ
ขิงไก่นะครับ
ขิงไปเถอะ ขิงไปเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ เพราะว่าเบสชอบอยู่แบบสงบ <laughs> ให้บิ๊กไปเลยค่ะให้บิ๊กเจอคนเยอะๆไปเลยค่ะ เวลาเธอขึ้นเวทีเธอพูดเก่งมากเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่จะให้ดูคำดังของพี่วันที่น้องไปขึ้นเวทีพี่วันที่
พี่คะพี่คะหนูเห็นพี่ขึ้นเวทีแล้วพี่แจกบัตรใช่ไหมคะแล้วพี่บอกว่าแฟนปัจจุบันพี่ชื่ออะไรแล้วเขาตอบชื่อหนูแล้วทำไมพี่ให้บัตรอะคะ
ให้กำลังใจเขาเฉยเขาตอบผิดก็ให้กำลังใจเฉย
อ๋อ
โอ๊ย
พี่ตีเนียนมากเลยนะคะพี่ พี่เนียนมากเลยนะคะ
เราก็ บางคนก็ตอบผิดเราก็ให้นะวันนั้นอ่ะมันไม่ได้ว่าอะไรนะ
อืมแต่คำถามพี่มันแบบ มันตอบถูกหมดเลยนะคะแบบว่าเอ้ย
เอาเขามีแฟนมันตอบผิดขนาดเราไม่มีแฟนใช่ไหมแล้วเขาตอบแบบ
มีลูก มีลูกอีกคนนึง
เราเห็นหน้าเขาแบบอุ้ยเขาตอบผิดเราก็เลยแบบสงสารเขาเลยให้แบบแก้แบบเขาเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
ปลอบใจอย่างเงี้ยเหรอคะ
ปลอบใจ
แล้วไม่แล้วคำตอบพี่มีเหรอคะคำตอบมันต้องตอบว่าไม่มีใช่ป่ะคะพี่
ใช่ไงมันก็ต้องตอบอย่างนั้นแหละแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจเขาว่าเขาตอบผิดไง
โอเคค่ะพี่โอเค
อย่าถามเปลี่ยนเรื่อง
เอาก็พี่บอกว่าพี่ดังก็เลยแบบ เออ นึกภาพนั้นออกมาว่า เออ พี่ไปพูดบนเวที
โหพี่ดังสิน้องเห็นคลิปพี่ทุกคลิปเลยอ่ะ
เห็นสิพี่ก็เห็นคลิปหนูเหมือนกันแหละหนูรู้
โอ้ยคลิปเลยล่ะ
ตั้งแต่หนูมาจิ้นกับพี่เนี่ยหนูเห็นพี่ทุกวันเลยอะค่ะ
เห็นคลิปพี่ใช่ไหม
หนูเห็นพี่บ่อยมากเลย
ไม่ได้เห็นคลิปพี่แน่นอนหนูเห็นอีกคนนึงแน่นอน นัตตี้
อุ้ย ใจคิดไปอีกคน
อะไรนะ
เปล่าๆค่ะไม่มีอะไรค่ะพี่
แหมไม่ได้เห็นแค่เราเห็นอีกหลายคนเลย
เห็นหมดอะรอบๆตัวพี่อะ
ตั้งแต่นี่นะมัน อันนี้กับเธอฉันเห็นคลิป เธอเด้งมาตลอดทุกวัน
ตอนเนี้ย
เป็น บา
ถ้าเกิดว่าพี่มีตำแหน่งแฟนคลับเบอร์หนึ่งอะหนูว่าหนูได้เพราะหนูเห็นพี่ทุกวัน
ใช่เพราะหนูขึ้นรถตู้คืนหนูถามแล้วพี่ตอนทุกเรื่อง ล่าสุด
ใช่ค่ะหนูอยากรู้เรื่องพี่ค่ะ
ว่ายิ่งกว่าพี่หนุ่มกรรชัยขึ้นรถตู้โอ้โหน่ากลัวมาก
เพราะว่าหนูเห็นมันขึ้นฟีดหนูแล้วหนูอยากรู้ความจริงจากปากพี่ค่ะหนูก็พอเจอพี่หนูต้องเผือกค่ะ
พี่น้อง
กินน้
เสือเราได้เราไปคนผิด เอาไม่ใช่สุดเมืองในไทยเนอะ เมื่อคืน
ำอะไรอ่านไม่ทันอีกละ เสิร์ฟน้ำอีกขวดด้วยค่ะ น้ำหมดเหรอ
แน่นทอง
เติมน้ำหน่อยค่ะน้ำหมดขวดแล้ว
ตัวแน่นทอง พี่น้องเออเพื่อนติดต่อไปแล้วกันที่ครูกัน วาสนาบ่ฮอดบ่วาง รายการที่ออก
ก็พี่ดังอะพี่เล่นคอนเสิร์ตเยอะ
ใช่คือคิวพี่มันเยอะมากอะน้องดูแบบ พี่ไม่มีเวลาแบบไปออกรายการคู่กับน้องเลยคิดดู
โอ้ยแล้วพี่แบบพอจะแบ่งเวลาพี่ให้หนูบ้างได้ไหมคะ หนูอยากไปออกทีวีช่วงนี้หนูไม่ได้ออกทีวีเลย
พี่ก็กำลังคิดเวลาแต่ว่า ผู้จัดการก็บีบคอพี่ที่เหลือเกิน
หนูอยากออกทีวีอะค่ะพี่หนูอยากแบบ
ครั้งแรกปะออกครั้งแรกปะ
ใช่หนูไม่ค่อยออกทีวีเลยค่ะพี่ อยากออกทีวีอะค่ะต้องพึ่งวาสนาพี่อะค่ะให้พี่แบบช่วยหน่อย รอพี่ว่างเนี่ยหนูจะได้ออกทีวีหนูอยากออก
อะไรนะ
รอพี่ว่างเนี่ยหนูอยากออกทีวีหนูอยากออกทีวี
ได้เดี๋ยวจะรีบบ้าง
หนูจะได้ออกทีวีครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวพี่พาบอกเลยพี่พาออกทีวีไม่ต้องห่วง
อุ้ยวาสนา
หนูจะ shock of the shock เลยเหรอ <coughs>
เดี๋ยวว่าจะออกทีวีในไลฟ์คู่กันยังไม่ได้คิวเลยเลย
ออกทีวีกับนั่งคุยแบบนี้คนอะไรดูเยอะกัน
คุยแบบนี้คนเยอะน่าดูเยอะกว่าออกทีวีมันต้องจริงจังอ่ะ มันต้องตอบดี
ขอ เวลาแล้วหนึ่ง ไปออกทีวีเนาะเราอยากออกทีวีเธอแหละได้ชีวิตเราก็อยากให้เขาไปเห็นอยู่ดี
ๆใช่ค่ะไม่เคยออกทีวีเลยในชีวิตนี้อยากเป็นดาราค่ะพี่ช่วยดันหน่อยได้ไหมคะ
ได้
หนูอยากเป็นดารา
เต็มที่ดันสุดแรง
หนูอยากเป็นคนดังอ่ะ
แต่พี่ดันให้เต็มที่ได้เป็นดาราแน่นอน
ขอเป็นนางเอกนะคะพี่ช่วยดันให้เป็นนางเอกเลยนะคะ
เป็นตลกไม่ได้หรอ
ไม่ได้หนูเล่นตลกไม่เป็น หนูอยากแบบเล่นแบบบทสวยๆเป็นนางเอกอย่างเงี้ยค่ะพี่
อยู่กับเราก็ไม่ว่าตลกพี่น้องไม่เป็นตลก ออกทีวีเป็นนางเอกแต่ว่าอยู่ชีวิตจริงเป็นตลก
อ้าวนางเอกเดี๋ยวนี้เขาต้องตลกไงคะ
ตลก หกฉากก็คือแพ้เบี้ยคำสิงบอกไว้ก่อน
เวอร์ เธอตลกกว่าค่ะ ตามไม่พี่แล้วเนี่ย เถียงไปเถียงมาไม่เรียกพี่ละ
จ้าเปิดสิมาหาเรื่องเขาเห็นยัง
ตอนนี้999บวกแล้วนะคะทุกคน75 บาท
ตะกร้าแตก999แล้ว โอ้ยไปแล้วโอ้ย
เติมน้ำ กินอะไรอ๋อนี่ไงมันยังเหลืออยู่ หรือว่ากินขวดเปล่า
ไม่เมื่อกี้กินบาร์บีคิวมันแค้นเว้ย มันแค้นมานะ
โอ้ย
มันอันนี้อ่ะเขาเรียกอะไร
ปกติบอกให้ไว้น้ำเพลิน
แค้นแปลว่าอะไรอ่ะ
มันติดคอ มันแค้น
แค้นเหรอ
ใช่ you know แค้น
ไม่ แปลว่าอะไร
อะไร
เดี๋ยวก็จะไปโลกสิ ซุ่มถ่าอ่านกับไปดู
ไม่เข้าใจไหมว่าแคนแปลว่าอะไร
แค้นเธอรู้ไหมคืออะไรคือแค้น
แคนแบบภาษาอีสาน
แปลว่าอะไรอะ
กินน้ำแค้น
อะไรแค้น
กินน้ำกับน้ำมันแค้นโอ้มันแค้นนี่
มันแน่นหรือเปล่า
มันโกรธ
มันอะไร
แค้นแล้วติดคอหรือเปล่า
อยากเอาคืน
ตอบว่าสำมักอย่างนี้แหละ
แค้นแปลว่าอะไร
แค้นแปลว่าต้องเอาคืน
หนูใช้ในบริบทของเขาว่ากระหายหิวน้ำอ่ะ
แค้นแปลว่าสาป
คอแค้นเข่ามันแค้นเข่าไหม จุกคอเหรอ
น่าจะติดคอ
ติดคอ
เออติด
ติดไม่ติดคือติดดิติดคือติดติดคืออยู่เลยดิ
แค้นแปลว่าเราต้องสาปค่ะ
แค่เดี๋ยวคือมาลงไหม
ต้องถามไม่ต้องถามอ่านคอมเมน
ต้องอ่านคอมเมนต์
ต้องสวดมนต์เราต้องสาปให้เวรกรรมตาม
ต์ถามเลย แทนจะว่าอะไรคะ
ฝืดฝืด
ทัน พอเราแค้น
สำลักติดคอมันแน่นจุก
ก็มันแขน
คนกลางของวัน
คนละแค้นเหรอ
อะไรนะแทน
อันนี้ได้บอร์ดไหมกล้วยได้บอร์ดเลยกล้วยไม่ได้บอร์ด
บอด
บอร์ดแน่
บอดครับ เราจะให้ดูว่า
แค้นเท่ากับสาปเท่านั้นค่ะ
ออร่ามันจะได้บอร์ดอยู่อนาคต
มานะออร่าบอดแล้วเตรียมตัวแล้ว
อ๋อ
นี่ไงคืนนี้เจอเลยกล้วยเป็น
มันฮะเธอคำนี้คืออะไรอ่ะมันจ่อรอ
มันจรอ
มีนมันดิ
มันแขนจรอมันเป็นคำสร้อยหรือเปล่า ไม่ใช่คำหลักเป็น
เห็นจะรออยู่
คนละแค้น
แขนจรออยู่ตรงอก
เหรอ
คำสร้อยแหมคำแบบว่าเหมือนกับว่า รักจริงไม่ติงนางอะไรเงี้ยมันจะมีคำต่อมาเป็นคำต่อ
ไม่มีความหมาย
มีมันเป็นคำ แขนจรอไหม เหมือนกับข้าวกับปลา อันนี้ก็เป็นแขนจรอ
ยากเกิน
ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับที่กดยาดมเข้ามานะครับถูกมาก79 บาทเองถ้าใครแพงใครบอกว่าแพงแสดงว่ายาดมอันเนี้ยไม่ได้ออกแบบมาให้เพื่อทุกคนนะครับ
เป็นการขายที่เชิดมาก
จริงๆผมบอกว่า คือบอกว่า
คือแบบว่าใครดมได้ก็ดมอ่ะใครดมไม่ได้ก็ไม่ต้องดม
ยาดมแพงจัง ยาดมทำไมแพงจังผมเลยว่ายาดมเราน่ะคือ ออกแบบให้สำหรับคนที่คิดว่ามันไม่แพงนะถ้าเกิดคิดว่าแพงปุ๊บแปลว่าคุณน่ะกับไปลูกค้าเขาแล้วเป็นอาจจะเป็นลูกค้าเจ้าอื่นเป็นแบรนด์อื่นนั่นสินะ
เออเชิดมากคุณนะ เชิดสุด
เอาก็เรื่องจริง เราถ้าแพงถ้ามันแพงทำยังไงอ่ะมันก็ราคานี้มันเราใส่ของที่มีคุณภาพเข้าไปของพรีเมียม
ๆเออ
ยาดมกลิ่นพรีเมียม
ไม่ง้อด้วย
กลิ่นใบรุ่น
ไม่ง้อแต่อยากได้1 ล้านอ่ะเอาดิ เอาดิโคตรเชิดอะ เนี่ยแหละก็วนกันเองเนี่ยหมื่นกว่าคนเนี่ยก็วนซื้อไปให้ถึง1 ล้าน
ใครมาวะ เหมือนในพี่แท็กเลยเมื่อกี้นี่
ไม่แพงค่ะแพงกว่านี้ก็ซื้อ
นี่นะ
จริง
ถ้าเราก็หลังแกม
เห็นที่เขา
เปลี่ยนระบบ
แพงกว่านี้ก็มีเยอะแยะ
ใช่ไหม
เข้ากันประมาณ
ยังไม่ได้เปลี่ยน
สัง
แก้วหายแก้วไม่ได้หายนะครับแก้วผมอยู่กรุงเทพ
สังขะคืออะไรอ่ะ
แก้วอยู่รังสิต ฟิวเจอร์
เขาบอกว่าน้องเบสไปสังขะไหม สังขะแปลว่าอะไรอ่ะ
อำเภอสังขบุรีไงเอ้ยอำเภอสังขะจังหวัดลพบุรีเอ้ยจังหวัดสุรินทร์
อ๋อ ก็นึกว่าคำว่าอะไร เขาไปอยู่ฟินแลนด์ยังไงคะเนี่ยเขารู้จักหมดเลยหนูไม่รู้จักเลย
แล้วสีมูจะอียัง ถามทุกอย่างอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรตลอดแต่อาจจะรู้นะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าสังขะคืออะไร
เราเป็นคนฉลาดด้วยพี่น้องอันไหนเราหูเรากำลังบหู เราก็จะถามจริงอันนี้จริงมีนี่อันนี้อย่างนี้คืออะไร เราอยากรู้คำตอบเราว่าเราจะพูดอะไร
ทำไมรู้ทันน่ะ
โอ้โหขนาดนี้แล้วก็จะรู้แล้วไหม
เอาเคยได้ยินป่ะเขาบอกว่าคนที่ฉลาดคือคนที่แกล้งโง่เว้ย ซึ่งฉันก็แกล้งโง่ไปแกล้งโง่มาเอาโง่จริง
โง่จริง แต่แกล้งบ่อยนะ
อ๋อ
อันตรายนะ
อันตรายอะไรคะ
ห้ามแกล้ง
ก็เธอรู้ทันน่ะ
บอกไปครับสิห้ามแกล้งเรานะ
เธอรู้ทันน่ะ
ฉันรู้ทำทาถามเหมือนนี่มันคืออะไรอย่างเงี้ยมันทำยังไงอะ ใช่ป้าหลักการที่เราอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ยังไง หูเบิดตว่างเบามาก เพิ่นน่ะหูก็เฮาอีกเพิ่นเก่งก็เฮาอีก
มันคือสูตรรู้ปะผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่ไม่ชอบให้ผู้หญิงฉลาดกว่า
มันก็บอก
ฉะนั้นเวลาเราอยู่ใกล้เพศตรงข้ามเนี่ยเราต้องโง่ทันที
เดือน2 ขวบบอก
ใช่เราต้องไม่รู้เราต้องแบบจริงเหรอคะ
บ้านเดือน 2 ขวบ
ใช่อันนี้พี่ทำยังไงอะ
ต้องป้อนซีแหละบดกล้วยให้กิน
ทำไมพี่เก่งจังอย่างนี้ ผู้ชายเขาชอบแบบนี้
ที่ผ่านมาก็เก่งอยู่แล้วนี่ทำไมต้องไปให้คนอื่นเก่งกว่าตัวเอง ตัวเองก็ต้องเก่งในแบบของตัวเอง
ผู้ชายเขาชอบแบบนี้ค่ะ
โอ้ โหมีดอกผู้ชายบางคนเขาก็เป็นบางคน
อ่าประสบการณ์ที่เจอมาชอบแบบนี้หมดชอบแบบจริงเหรอคะทำยังไงอุ้ยทำไมพี่เก่งจังเลยหนูทำไม่เป็นอย่างนี้
อย่างนั้นหรอ
ถูก
มันดูมันโกหกตัวเองอยู่นะอย่างนั้นน่ะ
เราก็แกล้งๆไม่รู้ไปให้มันจบๆให้เขาแบบว่าดูเก่งดูพาว
ตัวเขาด้วยเหรอให้เขารู้สึกดีอย่างนี้หรอ
ใช่เราต้องกลัวเขาเราต้อง แบบ เป็นตัวน้อย
เอามาเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปออกไปซื้อซีแหละ บดให้กิน
ๆอะไรอ่ะ
กล้วย เอาก็อยากเป็นคนเนื้อน้อยเนาะซีแลกที่ว่าเป็นอาหารเด็กแหม ที่เราเคยพูดกันอะซีแลกน่ะ
อ๋อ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 
ถ้าเก่งก็คือเก่งไม่ต้องทำท่าไม่เก่งคนเท่ามันเก่งมันไม่เก่งคนละด่าน
แต่ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงเก่งค่ะ
โอ้ย เอา ผู้ชายชอบผู้หญิง เขาต้องชอบผู้หญิงเก่งผู้หญิงดีแต่เนาะสิไปสอบผู้หญิงบ่เก่ง
ไม่จริงฉันเถียงจากที่ฉันเจอมาไม่มีใครชอบให้ผู้หญิง
ไม่เราไปเจอแล้วจังสันเนาะ
แปลว่าเธอชอบผู้หญิงเก่ง
อันแบบ คนที่เขาไม่เป็นอย่างนั้นมันก็เยอะแยะในเมืองไทยมันไม่ใช่เป็นแบบนั้น
จริงเหรอแต่ทำไมฉันเจอแต่แบบ คือเก่งกว่าไม่ได้เลยอะ โดนทิ้งโดนเท
ก็ดีแล้วแหละ
ดีตรงไหน
พี่น้อง